เรียนพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่เคารพทุกท่านนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเรานั้นตระหนัก ถึงนโยบายที่รัฐบาล แพทองธารชินวัตรได้แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มอบหมายภารกิจให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการเรื่อง ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ และเพิ่มมูลค่า สินค้าเกษตรนี่คือนโยบายหลักที่กระทรวงเกษตรเรารับผิดชอบนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว พี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะเครือข่ายของกระทรวงเกษตรของเรานะครับว่าจะเป็นบดินทร์อาสาก็ดี เครือข่ายของสปก.เครือข่ายทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรพี่น้องเกษตรกรเราส่งข้อมูลเข้ามาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคือท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์และรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านท่านอัคราพรหมเผ่าท่านอิทธิศิริรัตยากรนะครับเรามีข้อมูลว่าพี่น้องทั้งหลายนะครับต้องการรัฐบาลช่วย ในการค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละพันตามที่รัฐเกษตรกรเคยได้มานะครับนอกจากนั้นในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาก็มีผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลหารือต่อท่านประธานสภา บอกว่าพี่น้องประชาชนเกษตรกรนั้นต้องการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยเหลือค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็เขาเรียนว่ากระทรวงเกษตรของเรานั้นไม่ขัดข้องนะครับเรายินดีช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแต่เนื่องจากนะครับเรื่องการบริหารจัดการข้าวนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรามีคณะกรรมการ ที่เรียกว่าคณะกรรมการนบขคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะครับและนอกจากนั้นเราจะมีอนุกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติด้วยนะครับการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรต้องผ่านคณะกรรมการชุดนี้นะครับแต่เนื่องจากเมื่อวันที่ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นมีมติคณะรัฐมนตรีนะครับได้กำหนดไว้บอกว่าในการจัดทำมาตรการ โครงการเพื่อสนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือเกษตรกร และภาคเกษตรต่อจากนี้ไปให้ทุกหน่วยงานหลีกเลี่ยงการดำเนินการลักษณะให้เงินอุดหนุนช่วยเหลือชดเชยหรือประกันราคาสินค้าเกษตรโดยตรงแก่เกษตรกร และให้พิจารณาดำเนินการโครงการลักษณะที่เป็นการสนับสนุนเพื่อเพิ่มระดับผลิตผล ของภาคการเกษตร การพัฒนาภาคเกษตรตลอด ห่วงโซ่อุปทานหรือเป็นการยกระดับกระบวนการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าเกษตร ซึ่ง ช่วยให้เกษตรกรสามารถสร้างรายได้ของตนเองได้อย่างเพียงพอในระยะยาว และดำรงชีวิตได้ อย่างมีคุณภาพและมีความยั่งยืนต่อไปอันนี้ขอบเขตของคณะรัฐมนตรีที่ได้ที่ได้ประชุมมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตัวที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน หกหก
หนึ่ง
ขอเรียนพี่น้องว่ากรณีที่พี่น้องเรียกร้อง ราคาค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันบาทนะครับเนื่องจากเราติดมติครม.ที่ผมกล่าวเบื้องต้นคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ที่ห้ามให้เงินโดยตรงเกษตรกรเนี่ยนะครับรัฐบาลเองเตรียมนะครับเตรียมที่เสนอครม.เพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่เมื่อหลายโครงการนะครับอาจจะเป็นโครงการจำนำข้าวในยุ้งฉางตนเองก็ดีนะครับหรือค่าเก็บรักษาข้าวในยุ้งฉางยุ้งฉางข้าวตนเองนะครับหรือว่าไปฝากไว้กับสถาบันการเกษตรนะครับเราก็มีมาตรการเตรียมไว้เพื่อที่จะขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเร็ววันนี้นะครับ ออกมานะครับแต่ว่ารัฐบาลมีแผนในการช่วยเหลือชะลอการระบายข้าวสู่ตลาดโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธกสนะครับก็ถือโอกาสที่เรียนให้พี่น้องเกษตรกรรับทราบนะครับผู้ปลูกข้าวนะครับ นอกจากนั้นนะครับทางด้าน กระทรวงเกษตรของเรานะครับ ร่วมกับธกสเนี่ยจะมีโครงการสินเชื่อเพื่อการรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ที่ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สถาบันเกษตรได้รวบรวมข้าวเก็บไว้อย่าเพิ่งออกตลาดตรงนี้นะครับรัฐบาลมาตรการอย่างนี้แล้วว่า สถาบันเกษตรกรที่จะเก็บข้าวไว้นะครับก็มี สหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนนะครับโดยรัฐบาลมีงบประมาณสินเชื่อให้สถาบันเกษตรได้กู้ไปนะครับตั้งไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ โดยนะครับคิดดอกเบี้ยในการฝากนะครับอัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบสตางค์ปัจจุบันนะครับดอกเบี้ย เอ็ม แอล ไอ เอ็ม แอล อาร์ นะครับร้อยละหกบาท หกจุดหนึ่งสองห้า บาทต่อปีนะครับโดยมาตรการรัฐบาลตอนนี้คือให้สถาบันเกษตรกรชำระดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปีส่วนที่เหลือร้อยละสามบาทห้าสิบสตางค์นั้นรัฐบาลออกให้นะครับอันนี้คือมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในฤดูการผลิต หกสิบหกทับหกแปด นี้นะครับ